ญาติโยมทราบที่ทำ ก็สะดวกสบายเพราะฉะนั้นทางคณะสงฆ์ก็ดีทางราชการก็ดีมีอะไรก็จะประสานมาที่พระครูวินัยทรบัณฑิตรัฐมนตรี
นาถายะติสรเน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคะสัมปติใจ ก็อุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค โร วิ
ก็จะมี รูปของ เจ้าวาด วัดอุดมมงคลเขาน้อย